สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ แก้สี header กันนะครับ จริงๆพอทำเว็บไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่าเราอยากจะเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้นะครับ เป็นแบบที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ สำหรับในส่วนของการแก้ สี header นะครับ header ตรงนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการ 2 แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปทั้ง 2 แบบเลยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าเว็บเรานะครับก็ดูดีโอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงดีล่ะ เราอยากแก้นะครับบางทีก็อยากมีแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็มีวิธีการนะครับ อันนี้มีอัปเดตด้วยนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับ วิธีการแก้สี header นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ Customize นะครับ คอยโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วก็มาที่ Color นะครับ ก็ตรง header text color นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแก้สีเขาได้นะครับ เป็นสีอื่นก็ได้ นะครับ สีนี้นะครับ เห็นไหมครับ แก้เป็นสีอื่นได้นะครับ ก็ง่ายๆ แค่คลิกคลิกคลิกเองนะครับ ก็แก้กันตรงนี้นะครับสมมุติว่าแก้เป็นสีแดงเสร็จกด publish นะครับ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตามของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้แบบง่ายนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้แบบยากกันอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง สามารถใช้ก็ได้กับทุกส่วนนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมยังไม่ publish เนาะ ยังไม่แก้นะครับ โอเค สีเขาก็จะกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟไปนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ได้ลองเล่นลองอะไรกันบ้างหรือยัง แล้วก็ลองทำตามกันบ้างหรือยังนะครับอันนี้มีปลั๊กอินอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตแป๊บหนึ่งเนาะ ฝนมาแล้ว <laughs> อัดตอนดึกฝนมาแล้ว โอเค อ๋อ อันนี้อัปเดตไม่เป็นไรนะครับ มี 2 อันเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ดูอันอัปเดตไปด้วยเลย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่มีอะไรสำคัญมากเนาะ อ๋อ ให้เรามาที่ตัวปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ add new นะครับ ตรงช่อง keyword นะครับ ค้นหาปลั๊กอินนะครับ ก็พิมพ์คำว่า css นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ Site Origin CSS นะครับ ก็กด install now นะครับ ก็กด active ไปนะครับ activate นะครับ อ้าว install เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับ เปิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับ โอเค โอเคเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ยังเป็นสีขาวอยู่เนาะ background ก็สีดำนะครับ ปกติ วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมลองแก้แค่ header ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนอื่นๆ เพื่อนๆลองจิ้มดูนะครับ ก็ไปที่ Appearance นะครับ แล้วก็ Custom CSS นะครับ เขาก็จะเปิดหน้าตาของ Site Origin CSS มานะครับ ที่จริงตัวนี้ก็เป็นตัวแก้ CSS ที่ง่ายดีนะครับ แล้วก็ ใช้งานค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็แก้ไขได้ถูกใจนะครับเราก็กดไปที่รูปลูกตานี้นะครับ เขาก็จะเปิดหน้าของเราขึ้นมานะครับ เราก็เอาเมาส์ไปวางนะครับ เขาก็จะบอกแก้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ย ที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยสมมุติว่าเราจะแก้ ตัวเทคตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปนะครับ เอาเมาส์ชี้ไปแล้วก็คลิกไปนะครับ เขาก็จะขึ้น อุ้ยบาง ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกCSS code นะครับ บางท่านก็รู้เรื่องแต่ว่าบางท่านไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราจะแก้สีเขานะครับ ก็เป็น text color เนาะ เราก็มาดูที่ text color ครับ เราก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมุติว่าเลือกสีแดง แปรสแบบนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้าจะมีแก้ตรงอื่นอีกนะครับ ก็คลิกไปนะครับ แล้วก็เลือกสีไปนะครับสมมติสีแดงเหมือนกัน หรือว่าเอาสีขาวสีประมาณนี้ดีกว่านะครับ จะได้ดูไม่เหมือนกันเนาะ สีเหลืองไหม สีประมาณนี้นะครับ เหลืองแล้วกันประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด เครื่องหมายถูกไปนะครับ เขาจะขึ้น CSS ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เราก็จัดการ save CSS ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หน้าเว็บของเรานะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้เขารันเสร็จก่อนเนาะ กดเลยแล้วกัน ดูกันนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนสีให้เราไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็สามารถลองเปลี่ยนตัว text จากตัว Custom CSS หรือ Site Origin ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า ก็ง่ายดีนะครับ ใช้งานง่าย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเราบอกโอ๊ยไม่อยากได้แล้วทำไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ เลือกแล้วก็ลบนะครับ กด Save CSS นะครับ ช่วงตอนเย็นๆนะครับทำไมเน็ตช้า <laughs> ตอนนี้ผมอัดตอนทุ่มกว่าๆนะครับ เน็ตช้าเพราะว่าคนอาจจะโหลดฟีดกันช่วงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็มาดูกันนะครับ กด refresh เรียบร้อยนะครับ ก็คือถ้าไม่เอาก็ลบทิ้งเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเว็บมันจะ เจ๊งหรือเปล่าจะเดี้ยงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็รู้วิธีแก้แล้วเนาะแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ จะได้เก่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเว็บ ทำเว็บอีกนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะใช้เป็น Editor อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น WordPress เพียวๆเลย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านไหนที่อยู่ในคอร์สแล้วนะครับ ผมก็จะอัปโหลดไว้ในคอร์สด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดูกัน ถ้ามีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ